สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM นะครับ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับคลิปนี้ผมเองก็จะมาพูดคุยในเรื่องของคำพูดนะครับของคนไม่ดีหรือที่เรียกว่าวาจาของอสัตบุรุษครับ ลักษณะการพูดของคนไม่ดีหรือที่เรียกว่าวาจาของอสัตบุรุษนั้น เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับซึ่งในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า วาจาหรือคำพูดของคนไม่ดีนั้น จะประกอบด้วยองค์ประกอบสี่ข้อดังต่อไปนี้นั่นก็คือ หนึ่ง คำพูดของคนไม่ดีนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของคนอื่น ก็จะชอบนำความไม่ดีของคนอื่นนั้นมาเปิดเผยดังนั้นไม่ต้องคิดเลยนะครับถ้ามีใครถาม คนไม่ดีนี้นะครับก็จะสาธยายได้อย่างเต็มที่พูดได้โดยพิสดารเรียกว่าแต่งเติมความไม่ดีของคนอื่นอย่างเต็มที่ นี่คือลักษณะข้อแรกนะครับของคนที่พูดไม่ดีครับ สอง ลักษณะของคนพูดไม่ดีนั้นเวลาที่ใครถามความดีของคนอื่นก็ไม่อยากพูดไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะเปิดเผย ดังนั้นถ้าใครมาถามถึงความดีของคนอื่น ลักษณะของคนที่พูดไม่ดีนี้นะครับก็จะชอบนะเบี่ยงเบนความสนใจหรือเอาเรื่องอื่นมาพูดโดยที่ไม่อยากจะพูดความดีของคนอื่นนี่คือลักษณะของคนที่พูดจาไม่ดีคือเวลาที่คนอื่นทำความดีนะก็ไม่อยากจะพูดถึงความดีของคนอื่นลักษณะที่สามของคนที่พูดจาไม่ดีนะครับเวลาที่มีใครถามถึงความไม่ดีของตนเองนั้นก็จะปกปิดนะไม่พูดไม่เปิดเผยดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับถ้ามีคนมาถามถึงความไม่ดีของตนเองก็จะไม่พูดก็จะเบี่ยงเบนพูดไปอย่างอื่นไม่กล้าพูดถึงความไม่ดีของตนเองนี่คือลักษณะของคนที่พูดจาไม่ดีเช่นเดียวกันครับ สี่ ลักษณะของคนที่พูดไม่ดีนั้น ถึงแม้จะไม่มีใครถามถึงความดีของตัวเอง ก็จะชอบนำมาพูดนำมาโอ้อวดในเรื่องความดีของตัวเอง คือไม่ต้องมีใครถามก็นำมาพูดนำมาโอ้อวด ดังนั้นถ้ายิ่งมีใครมาถามถึงความดีของตนเองก็จะโอ้อวดอย่างเต็มที่พูดอย่างพิสดารถึงความดีของตนเอง นี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง การพูดของคนไม่ดี หรือวาจาของอสัตตบุรุษครับ ซึ่งนะครับเราเองสามารถพินิจพิจารณาคนรอบข้างคนใกล้ตัว ว่าเขามีสี่ลักษณะนี้หรือเปล่า ถ้าเขามีลักษณะทั้งสี่อย่างนี้ ก็ขอให้คุณผู้ชมรู้ไว้เลยว่า นี่คือการพูดจาของคนไม่ดี หรือวาจาของอสัตตบุรุษครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ